สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆทางแหวนเพชรฟาร์มครับ บ้านดอนชีตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญสวัสดีครับพี่หนิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคนผู้น้อยหลาย <laughs> งัวบังเบิด <laughs> มื้อนี้ พี่หนิงจะเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งแบบยกคอกแม่นบ่นี่
บ่ยกคอกค่ะเหลือแต่เลือดลอยค่ะเหลือแต่เลือดลอย
ยกคอกแล้ว เลือดลอย <laughs> เลือดลอยบ่เปิด
บ่ทันเปิดค่ะเพิ่งเอาเข้าจ้ะ
เพิ่งเอาข่าวให้นี่เปิดนะครับเนาะ
จ้ะ
ขอชื่นชมความงามเพิ่นก่อนแผนกก่อกวนมาแล้วพี่ <laughs> แผนกก่อกวนแผนกก่อกวนนี่เป็นลูกวินเชสเตอร์อยู่บ่
แม่นค่ะลูกวินเชสเตอร์ค่ะ
ลูกสาววินเชสเตอร์ครับพี่น้องบราห์มันเลือดลอยครับอู้ อ่อนซ่อนพี่น้องบ่พอกันแค่2 อาทิตย์กลับมาตอนนี้ อันตันแล้ว ตอนนั้นยังจะจอยอยู่เนาะตอนที่บ่าวจุมมาพอเพิ่นตอนนี้มาเอ้ยนี่พี่น้องนี่เพิ่นถึงบอกว่า
ค่ะ
พลังของพันธุกรรมแม่นบ่พี่
แม่นค่ะ
นี่ครับนี่พลังของพันธุกรรมงวด2 เดือนละบ่ฮึ
2 เดือนพอดีค่ะ 2เดือนนิดๆค่ะ
2 เดือนพอดีเบิ่งทีละพี่น้องแข้งขา ออกมาเต็มที่แล้วนะครับมาเบิ่งหน่วยก่อกวนไว้ที่หลัง <laughs> มาเบิ่งตัวที่พี่หนิงเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนครับ เพิ่นเป็น F1 เนาะครับเนาะ
F1 จ้ะ
F1 นะครับแบรนด์ BJ นะครับ222เลขเพิ่นแตะว่าอยู่ขาเพิ่นสิหายไป2ตัวหนึ่งนะครับเป็น222ตอง2
ค่ะ
F1 ครับ เพิ่นเป็นสายใดนี่
สาย CY ค่ะเป็นลูก CY ค่ะ
CY อ๋อ CY 096เป็นลูกสาว
ค่ะ
CY เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ลูกสาว CY 096ตอนนี้ท้ายสูงประมาณ140กว่าๆ
ค่ะ
โอ้ลำโตยาวเลยพี่น้องประกันท้องแล้ว
ประกันทองแล้วค่ะ
ท้องหยัง KF บ่
ทอง KF31 ค่ะ
ท้อง KF31 เนาะครับเนาะ
ได้เดือนนี้เดือนที่4ค่ะ
เดือนที่สิเข้าเดือน4หรือว่า 4เต็ม
สิเกิดเดือนที่ 4บ่ทันเต็มค่ะ
บ่ทันเต็ม
สิ้นเดือนนี้เต็มค่ะ
อ๋อสิ้นเดือนนี้เต็มแล้วนะครับเนาะอ๋อมีใบผสมพร้อม
มีค่ะ
อ๋อใบนี้นะครับ
ตรวจ
ผสมใบเมื่อวันที่30เดือน 11ธันวามกรากุมภา
ค่ะ
สิ้นเดือนนี้ก็4เต็ม
ค่ะ
นะครับกำหนดคลอดเดือนเก้านี่
ค่ะ
ตุลานี่นะครับการเดือนตุลาแม่นบ่เดือนเก้าเดือนเก้าเดือนกันยา
ค่ะ กันยา กันยาค่ะกันยา
<laughs> งงบ่าวจูนงงกับเดือนกันยาเดือนเก้ากลางเดือนเก้านะครับเพิ่นสีคลอดนะครับ ผสม แยกเพศบ่เนี่ย
KF
บ่แยก
บ่แยกค่ะ
<laughs> KF31 บ่าวจูนจะถามเห็นหยัง
จ้ะ <laughs>
<laughs> จักบาทครับเปิดราคา
เปิดราคาไว้250,000 บาทจ้ะ
250,000 บาทราคาห้องนั่นพี่น้อง
ราคาห้องค่ะราคาห้องค่ะ
<laughs> ราคาห้อง
ค่ะ
นั่นตดฟอร์ม <laughs> ผู้ใดเคยบ่ได้เคยได้ยินเสียงงัวตด <laughs> โอ้บ่ได้ก่อกวน 250,000 บาท
เพื่อต่อค่ะ
เพื่อต่อนะครับราคาห้องข้อสร้างงามครับพี่น้องแข้งขาถือว่าใหญ่เนาะครับเนาะ
ค่ะ จ้า
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องหลัง เปเลยเฟดเลย งามพี่น้องงัวแม่นี่งามครับถือว่างามเลย
หนาเลิกนะคะ
หนาลึกข้อสร้างงามเนื้อกว้าง
เบิ่ง หลังคล้ายๆเลือดลอยนะคะ หลังตรงค่ะ
แม่นครับ แล้วก็ตำแหน่งหาโค่นหางเพิ่นจับสูง
เป็นแผ่น ค่ะ
เหมือนเลือดลอยเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
บ่าวจูนเคยเห็นแล้วงัวแม่นี่ เคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งนะครับตอนเพิ่นยังน้อยๆอยู่
จ้ะ
<laughs> บ่คิดว่าใหญ่ขึ้นมาเพิ่นสิงามปานนี้โอ้ยเบิ่งทีเด้อพี่น้องกลมคู่รูเลยโค่นหางกลม บ่ว่าน้อยเด้พี่น้องหางใหญ่เด้ครับแต่ว่า
หาไงค่ะ
เพิ่นหนาเพิ่นเลยกลายเป็นหางหน่อยไป <laughs> เครื่องดำนะครับโบเต็มขัน F1 เป็นลูกสาวของ CY096 นะครับเนาะ
จ้ะ 50,000 บาท
250,000 ราคาห้องเบาเบาเฮา <laughs> เบาแห้ง
ค่ะ
<laughs> ก็จอดชีวา
<laughs>
<laughs> มาเบิ่งอีกตัวหนึงครับบัตร F1 คือกัน
ตัวนี้ F1 คือกันค่ะ
F1 กันแต่ว่าแม่สาว
แม่สาวค่ะ พร้อมผสมค่ะ
สู งก็วังหันนิดนึง
สูงกว่าหันค่ะ
เกือบ150เนาะ
ค่ะ
145บวกเนาะพี่เนาะ แม่วังหัน
ได้ค่ะ145 บวกได้ค่ะ
ก็เกือบ145ได้พี่หนิง
ค่ะ
ประมาณ142 43แม่นี่สิประมาณ145บวกลบ นะครับงัวแม่นี่เป็น F1 พร้อมผสม
พร้อมผสม
ตอน ที่ว่าพร้อมผสมบ่แม่นหยังที่พี่น้องเพราะว่าตอนนี้เครื่องเพิ่นเริ่มเป่งแล้ว
บวมแล้วค่ะ
บวมแล้วนะครับ น่า
จิ้มเพิ่นบวมแล้ว
บวมแล้วนะครับ
ไอ้มือเช้านี่คุณหมอเพิ่นได้มาอัลตราซาวด์แล้วค่ะ
ครับ
พร้อมแล้วค่ะมดลูกค่ะ
พร้อมแล้ว
สวยมากเลย
มดลูกงามพร้อม
มือตอนเย็นที่ผสมค่ะ
เอาผสมตอนเย็นนี่
จ้ะ
จะใส่ยังให้
ซีว่าแยกเพศค่ะ
ซีว่าแยกเพศให้พี่ให้น้อง
เพราะว่าเพิ่นเนี่ยเป็นลูกหา20
อ๋อ
ค่ะ
ใบนี้เนาะครับเอฟเพิ่นเนาะ
จ้ะจ้ะ
อ๋อแต่ว่าตอนเพิ่นจดนี่ บ่มีหลอด
ค่ะเขาบ่มีหลอดเขาเลยบ่ได้แจ้งพอ
บ่ อ๋อเลยบ่ได้แจ้งพอแต่ว่าฮู้อยู่ว่าเป็นลูกหา20 แน่นอน
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นลูกของสายพอมดแดงนะครับเป็นของSK
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
กะสิใส่พอทาง CY เข้าไป
จ้ะ
ไขว้สายนะครับโอ้ลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยพี่น้องนาสิเกือบ145บวกลบครับแข้งขาถือว่าใหญ่สมส่วนโบเต็มขันเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ บ่เต็มขันค่ะ
โบเต็มขันเลยครับแข้งขาถือว่าใหญ่ได้ครับนี่ ลูก520นี่ขาใหญ่นี่ค่อนข้างหายากแสดงว่าแม่เพิ่นก็สิขาใหญ่คือกัน นะครับแม่เพิ่นทรงพันธุกรรมมาดี
จ้ะ
เปิดราคาไว้จักบาทครับแม่เนี่ย
เปิดราคาไว้189,000
189,000งัว F1
ค่ะ
พร้อมใบพี่น้องมีใบเรียบร้อยนะครับ 189,000 บาทราคาห้อง
ค่ะ 9,000 จ้ะ
ประกันตำหนิทุกอย่าง
จ้ะ
นมบ่มีติงแน่นอน
บ่มีติงค่ะ
ถ้ามีกะบ่เอาเขาคือกัน
นมสีเต้า
<laughs>
จ้ะ
โค่นหาง ใหญ่พี่น้องเครื่องเพิ่นว่าพร้อมผสม คือแถมให้พี่ให้น้องเลยนะครับมื้อแลงพี่นิ้งมาเป็นสีใส่ซี่ว่าแยกเพศให้
จ้ะ
ครับใส่ให้เลยมื้อแลงนะครับ
จ้ะ
ต้องล้างคลิปออกแน่นอนเพราะว่า ก่อนบ่แม่นหลังก่อนคลิปออกเพราะว่าคลิปสิออกอีกมื้อนึงเพราะว่าเพิ่นสิไปสมมื้อแลงนี่เพราะช่วงนี้ก็บ่ายแล้วเนาะ
<laughs> จ้ะ
<laughs> บ่ายแล้วคงบ่ทันกัน
บ่ทันกันค่ะ
<laughs> ก็คือถือว่าแถมให้เลย
แถมให้เลยค่ะ
แถมให้พี่ให้น้องเลยนะครับ CY แยกเพศเพราะว่ามื้อเช้าเช็คอัลตราซาวด์ร่างไข่เรียบร้อยแล้ว ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วพร้อมผสม
ค่ะ
ก็คือคุณหมอสีมามื้อแลงเลย
อวัยวะเพศบวมแห้งค่ะบวมแห้งอีหลี
บวมแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นยุบลงนิดนึง
จ้ะ จ้ะ
กะสิใส่ให้เพิ่นแล้วครับ F1 พี่น้องเป็นตัวแม่เพิ่นเป็นสาย SK520 ครับพี่นิ้งเพิ่นสีใส่แถมให้พี่ให้น้องไปเลยครับ CY096 แยกเพศเพราะว่ามีน้ำเสือเป็นของเจ้าของอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในถังนะครับเนาะ
ผสมเองค่ะ
ผสมเองพร้อม
จ้ะ
เรียนมาเรียบร้อย
เรียนมาเรียบร้อยค่ะ
<laughs> เชื่อหมอเรียนมา
<laughs>
189,000 นี่คือ
ค่ะ
2F นะครับ F1 ทั้ง2ตัวที่เปิดให้พี่ให้น้องเบิงบานไปเบิง แม่พันธุ์ ใหญ่ๆนะครับเนาะแม่พันธุ์ใหญ่ๆโอ้ยพี่น้องบานพี่ผู้ใดบ่ได้หางัวเอฟได้บานนี้ แม่พันธุ์ใหญ่ๆนะครับเนาะแม่นี่บ่ลูกเพิ่น
แม่นค่ะนี่ลูกเพิ่นได้2
อ๋อ
เดือนกว่า
ได้ลูกเป็นผู้บ่าวน้อย
เป็นผู้บ่าวน้องโควิด
น้องโควิดออกช่วง
จ้ะ ออกช่วงโควิดพอดีค่ะ
โควิดรอบสอง
ค่ะ
<laughs>
เกิดวันที่ 4 มกราค่ะ
เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับเนี่ย
ลูกพ่อ520จ้ะ
520มีใบมีหลอดเพิ่นบ่นะ
มีใบมีหลอดจ้ะ
มีใบมีหลอดเพิ่นตอนนี้ได้2 เดือน
2 เดือนนิดๆ2
ถึง
เดือนครึ่ง
เมตรหนึ่งเหรอเนาะสูง
จ้ะ
ถึงเมตรหรือยังพี่ว่า
ประมาณนี้แหละค่ะ
ประมาณเมตรหนึ่งนะครับเนาะ2
จ้ะ
เดือนโอ้สุดยอดเลยพี่น้องนั่นคือแม่เพิ่น
จ้ะ
ได้ลูกจักตัวแล้วครับแม่เนี่ย
แม่เพิ่ นนี่ตัวนี้ตัวที่3จ้ะ
ตัวที่ 3 4ในทอง
4ในท้อง ขาท้องนะคะ
ขาทองต่อไป
จ้ะ
ทองต่อไปคือทองที่
จ้ะ
4โบเต็มขันเลยแม่เพิ่นก็สีสูงประมาณ100เกือบ150เนาะ
ค่ะ
140 140ไปปลาย
ค่ะ
มาหาแม่เพิ่นแล้วพี่น้องเปิดไว้จักบาทครับโคบเนี่ย
คมนี่เปิดไว้139,000ค่ะ
139,000 ราคาห้องนะครับเนาะโอ้ประกันตำหนิทุกอย่างมาอีกแล้ว
ค่ะ จ้ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวเป็นอย่างง่ามขึ้นโคมมูคือตด <laughs>
<laughs> ใส่พลังมั้ง
ใส่พลังหลาย
<laughs> ใส่พลังหลาย
อ๋อเพิ่นใส่พลังหลาย
จ้ะ
บ่แม่นไปกินหยังมาบ่ลูกท้องคือป่องๆอู้กล้ามเนื้อดีเป็นลูกสาวของวินเชสเตอร์
<laughs> จ้ะ
แมกนัม
จ้ะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องคุณแม่เพิ่นอยู่ในคอก
มากวนประจำ จ้ะ
<laughs> โอ้ยบ่าวจูนอยากอุ้มขึ้นรถเมื่อเด้ลูกสาววินนี่
โอ้พอดีเพิ่นมาหาแม่เพิ่นตะละนี่
อ๋อ นี่มาหาแม่แล้ว
อ้าวมาหาแม่พอดี
ครับผมเนี่ย <laughs> ไปแล้วบ้านนี้
แน่
นี่คือแม่เพิ่น
แม่เพิ่นจ้ะ
ลูกสาว
ลูกสาวค่ะลูกของฮุตตันค่ะ
ฮุตตัน 999/1พี่น้องเบิ่งที่ล่ะ
999ค่ะ นี่นะคะ
อนุบาลงัวน้อย
เพิ่งได้เดือนครึ่ง
ครับเดือนครึ่ง
ค่ะ
เพิ่นได้ดูจักตัวแล้วครับแม่เนี่ย
แม่นี่คือกันค่ะลูกสามในท้องเนี่ยแหละค่ะถ้าติด
อ๋อถ้าตาผสมครั้งต่อไป
จ้ะ
คือลูกตัวที่ 3อ๋อตอนนี้ลูกตัวที่2คือเป็นลูกของ
ค่ะ ฮุตตัน
ฮุตตัน
จ้ะ
999/1
จ้ะ
เปิดไว้จักบาทครับโคมเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้139,000คือกันค่ะ
139,000
จ้ะแต่ว่า
เอาราคาเดียวกัน
เอาราคาเดียวกันค่ะตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งเป็นตัวแม่นะคะ
นั่น <laughs> อ๋อ
ตัวนั้นสิได้แม่แบบแม่พันธุ์ที่แบบว่าหนาสูงกว่าแต่ว่าลูกเป็นตัวผู้ตัวนี้
สูงใหญ่ ครับ
นี่กว่าแต่ลูกเป็นตัวแม่
เลยราคาซ้ำกัน
จ้ะ
แม่พันธุ์ตัวนี้ท้ายสูงประมาณ140นะครับเนาะ
จ้ะ
140ครับเป็นไทยกลาง
ไทยกลาง
นะครับแข้งขาสมส่วนนมบ่มีติง
บ่มีติงจ้ะ
ครับถือว่าใส่ได้เลยลูก2แล้วลูกตัวต่อไปเป็นตัวที่
จ้ะ ได้ลูกสอง ตัวที่สามค่ะ
3 เป็นตัวที่3ตัวต่อไปแต่ว่าได้ลูกสาวฮุตตัน 999/1ราคาห้อง 139,000อันนี้เป็นหยังบุนี่พี่น้องนี่ลูกสาววินเชสเตอร์นี่ย่ำกระโดดโค้มโมปุ๊บตดโหลด
จ้ะ ได้ลูกสาว จ้ะ จ้ะ
<laughs> เพิ่นใส่แห้งหลายเพิ่นอ้วนเพิ่นใส่แห้งหลายโอ้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรายละเอียดเพิ่นอยู่พี่น้องโอ้บ่าวจูนมักนำอยู่มาเบิ่งอีกแม่นึงครับบานแม่ใหญ่ๆ
เออเพิ่นอ้วน จ้ะ แม่นี่จ้ะ
ท้องว่างเนาะครับแม่นี่เนาะ
ท้องว่างจ้ะ
ท้องว่างแดงจนกำพี่น้องโอ้จนขาดำเลย สูงเท่าใดครับนี่แม่นี่
สูงประมาณ 150ขึ้นเนาะ
150นะ 150บวกลบครับ
จ้ะ
ถ่ายใหญ่พี่น้องอู้สุดยอดเลยเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับงัวแม่เนี่ย
หัวแม่นี่สีลูกสองในท้องนี่ละถ้าสมติดนะคะ
ลูกสองในท้อง ครับตอนนี้ผสมใบหรือยัง
ผสมแล้วค่ะผสม KF68
อ๋อผสมพอกาเล็ดไว้
จ้ะ
เพิ่นยืนอยู่นี่โฮมบ่าวจูนเลยปรับเสียงซอย
ค่ะ ค่ะ
เปิดไว้จักบาทครับเนี่ย
เปิดไว้89,000 บาทค่ะ
89,000 บาท
เปิดในสถานะท้องว่างนะคะ
ท้องว่างอ๋อ
จ้ะ ท้องว่าง
ให้ซื้อในราคาท้องว่าง
จ้า
ถ้าติดก็คือเป็นโบนัสให้
เป็นโบนัสให้กับลูกค้า
ผสมอยู่นี่เลย
ผสมอยู่นี่เลยค่ะผสมเอง
เมื่อวันที่5ที่ผ่านมา
จ้า
กะอีก 3-4 มื้อก็ผ่านรอบแล้วตัวนี้
จ้าวันที่26ค่ะมีนา
26 ก็ผ่านรอบแล้วนะครับ
ค่ะรอบแรกนะคะ
รอบแรกนะครับตอนนี้คือเปิดทองว่างไว้แต่ว่าถ้าไปก็คือไปพร้อมใบพร้อมหลอดเลยนะครับเนาะเพราะว่าอยู่นี่ผสมไว้เอง
จ้า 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 จ้า
89,000 ราคาห้องนี่คือทั้งหมดที่เปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อนี้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
มาที่นี่ถ้าพี่น้องสนใจงวดชุดนี้โทรมาหาพี่นิ้งเบอร์ใดครับนี่ ครับ ครับ
081-877-3408จ้ะ
ครับแหวนเพชรฟาร์ม
จ้ะ
ครับพิกัดบ้านดอนชี่ตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับ
จ้ะ
ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจฝ่าวโทรมาเพราะว่าง่วงอยู่นี่มีแต่งามๆ <laughs> ราคาก็ถือว่าใส่ได้เนาะพี่เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวขออนุญาตทวน
อยู่นี่รถหลายเด้อจ้ะรถหลายนะคะรถ
รถหลายคนผู้งามมันใจดีบาง้ที่เดข่าวว่าขายเอาแตทุน
โอ ย มีอยู่จ้ะมีอยู่
<laughs> บ่เอาหอดค่าหยาเจ้าของเพิ่นว่า
จ้ะ <laughs>
ขายเอาแตทุนเพราะว่าเพิ่นอยากได้พี่น้องเพิ่นก็ หูจักนิสัยว่าพี่หนิงขายถือต่อได้หลายเพิ่นก็ถือเงินมาหน่อย
บางเจ้านะคะถ้าสงสารผู้อันลูกค้ามาดูหลาย
ครับ
คืนเงินให้พร้อมกับมี จ้ะ
ขึ้นให้พร้อม
คืนค่ารถค่าน้ำมันให้เขาเจ้า
<laughs> แบ่งพี่แบ่งน้องนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ขออนุญาตทวนนิดนึงครับแม่นี่ลูก2เนาะ
ลูกสองค่ะ
ลูก2ที่ผสมไปแล้วนี่
จ้ะ
ลูกตัวที่2ครับ
จ้ะ
พอกาเลต KM68 ท้ายสูงประมาณ150บวกลบเนาะ
จ้ะ
ลำโตยาวแดงจนกำพี่น้องโบเต็มขันเลยครับพี่นิ้งเพิ่นผสมไปให้แล้ว 89,000 บาท แข้งขาถือว่าใหญ่สมส่วนเพิ่นเนาะครับเนาะ
จ้ะ
แดงจนกำอีหลีล่ะพี่น้องแดงมุ้ยหม่องแป๋วเลย อาดลาดเลยลำโตนะครับเนาะส่วนแม่นี่ ลูกเพิ่นตัวใดฮะ
ลูกเพิ่นน้องใบหยกค่ะน้องใบหยกตัวนี้นะคะ
นั่นๆลูกน้อยๆนะครับ น้องใบหยก ลูกน้อยๆ 139,000 นี่คือลูกเพิ่น
ค่ะ ลูกใบหยก
เป็นลูกของ520
บ่แม่ค่ะลูกของไอ้ฮุตตันค่ะฮุตตัน 99/1จ้ะ
เฮ้ ฮูตัน 999/1 แมนลูกฮูตัน 999/1 หลังแตกแล้วได้พี่น้อง
หลังแตกแล้วเดือนครึ่ง
ครับผม แล้วก็ส่วนแม่นี่ครับลูกเพิ่นเป็นตัวนี้ นี่ผู้บ่าว520
520
ตัวนี้นะครับ 139,000 คือกันราคาห้อง
จ้ะ จ้ะ
ของแม่ใหญ่นี่นะครับของแม่ใหญ่
ของแม่นี่นะคะ ค่ะ
โอ้สุดยอด ใหญ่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 
<laughs>
<laughs> แล้วก็ สาวนี่นะครับเนาะ
จ้ะ
F1
จ้ะ
189,000
จ้ะ
ราคาห้องมือแรงเพิ่นสิผสมให้
มือแรงผสม
มือแรงผสมให้
ซีวายแยกเพศ
CY แยกเพศ
จ้ะ
แล้วก็เอาอีกสาวหนึงเขาคอกแล้ว
ช่วงหนึ่งก็เขาขอกแล้วจ้ะ <laughs> จ้ะน้องมะลิ
<laughs> สาวนั้นประกันทอง3 เดือน น้องมะลิ
จ้ะ
250,000
250,000ค่ะ
50,000 บาท
จ้ะ
ราคาห้อง
จ้ะ
นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจฝากโทรมาหาพี่นิ้งเพิ่นครับตามเบอร์โทรที่ให้ไปนะครับเนาะมีแต่งามๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งแบบกระชากใจเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนต้องขอบคุณพี่นิ้งเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่างามๆในมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งว่างามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ